สวัสดีครับ เจาะเป้ากีฬาอยู่กับบักพากย์ครับ มื้อนี้สิพาทุกท่านไปรับชมคลิปไฮไลท์แบงค์ศุภณัฏฐ์ เหมือนตาครับ ประเดิมลงสนามให้กับ โอ เอช ลูเวิน ฟอร์มสิเป็นจั่งใดไปรับชมกันเลยครับ ก่อนสิรับชมคลิปของเราฝากทุกท่านที่เข้ามารับชม กดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้กับช่องของเรานำเด้อครับ มาครับ มาแล้วแบงค์ศุภณัฏฐ์ เหมือนตาเยืดก่อนลงสนาม นี่สิมันออกแล้วให้ผมลงได้ไหมลงไปแล้ว โอ้หน่วยการดีขนาด แบงค์ศุภณัฏฐ์ เหมือนตาใส่หมายเลขสิบเก้าครับ ให้กับ โอ เอช ลูเวินส่งคือเว้ย เอามาเบิงเป็นจังไดมีโอกาสสิบห้านาทีจ่ายบอลออกมาทางขวาให้แบงค์ศุภณัฏฐ์จ่ายตัดเข้ากลางไป แล้วก็โอ้ยโฉบมาเอาบอลตรงกลางอือมันแตะไปทางหน้าบ่ดี เตะฉลับออกหลังวะบ่ออก ถือว่าจังหวะแรกดีคือกัน จังหวะนี้เป็นยังไงเบียดแย่งอือนี่เอาบอลมาได้จ่ายให้หมู่สบายสบายง่ายๆ โอ้คืออยู่ตลอดอืมเดี๋ยวรับบอลจังหวะนี้พลิกเทิร์นแล้วตัดเขาอืมตัดเข้าในได้ดี แล้วก็เล่นกับหมู่สวยโอ้ยบ่แทงให้ศุภณัฏฐ์บ่แทงวะจังหวะนี้เล่นกับหมู่อีกแล้วโอ้ยสิแล่นตัดเข้าในบอลมันล้ำไปแล้วก็เปิดมาจังหวะนี้โอ้ยิงโอ้ยเกือบได้แอสซิสต์แล้วโอ้ยปัดโธ่คืออยู่ตลอดเออเอาจังหวะนี้ออกมาทางขวาอีกแล้วเอ้าคือว่าได้ลงแปดนาทีเจ็ดนาทีหนึ่งคือได้บอลหลายเทื่อแท้เล่นกับหมู่มารับบอลทางขวา ประจำการทางขวาละลงมานัดนี้เล่นกับหมู่ชิงหนึ่งสองแล้วพาบอลตัดเข้ากลางไปอีกแล้วจ่ายให้หมู่รอรับบอลขึ้นแล้วหมู่ให้จ่ายมาจังหวะนี้อืมขึ้นหลังไป ออกไปทางซ้ายไปแล้วแบงค์ศุภณัฏฐ์เข้ากรอบเขตโทษไปแล้วพี่น้องจังหวะนี้จี้จี้เข้ามาโยกไปแล้ว เปิดโอ้ยเปิดไปใส่เนาะหาขวงเลยจังหวะนี้เป็นเกมรับเอาแบงค์ศุภณัฏฐ์ เหมือนตาอยู่มองนี่เป็นไหนเกมรับสปินมาเอาบอลนี่บ่ออกพร้อมเป็นไงล่ะให้หมู่แล้วมารับบอลมองนี่แตะเข้าไปตรงกลางอุ้ยหมู่เล่นต่อได้พร้อมปะส่งคือตัวล่ะนัดหน้าสิเว้ยลงตัวจริงซะติโอ้คือคือคือมาแล้ว โอ เอช ลูเวนมาอีกแล้วกระชากเข้ามาตรงกลางแล้วจังหวะนี้จบเลยโอ้ยเห็นบ่ปาดแบงค์แล้วมาจากข้างหลังไปทางหน้าเสยขอบคุณคลิปจากของเพิ่นล่ะครับ <laughs> รับชมคลิปจบแล้วฝากพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นติชมกันเข้ามาครับ กดไลค์กดแชร์กด subscribe สำหรับมื้อนี้บักพากย์กับเจาะเป้ากีฬาขออนุญาตล่ำลาไปสาก่อน สวัสดีครับ